ฮัลโหล
ฮัลโหลหลับแล้วมั้ย
ยัง
โอเคคราวนี้อยากทำแยมส้มแยมเปลือกส้มอะทำไง
แยมเปลือกส้มมาเหรอ
เออแยมเปลือกส้มเปลือกเอาแต่เปลือกนะแบบเนื้อเราไม่ค่อยอยากกินเราอยากกินแต่เปลือก
ขั้นแรกเราก็ต้องหาเปลือกส้มเปลือกส้มอะไรก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีก็เปลือกส้มยูสุมันจะอร่อยเอา
เอาแต่เอาเอาแต่เปลือกเหรอหรือเอาหรือเอาทั้งผลเลยหรือว่าไง
ฮะ เอาแต่เปลือกเอาแต่เปลือกฟักเนื้อออก
อ๋อ
เวลานั้นเราก็เอาหาเปลือกเราได้ส้มมาแล้วก็ก็เอามาล้างมาล้างด้วยเกลือ
อืม
ล้างด้วยเกลือเราเราก็หั่นครึ่งหั่นครึ่งที่ใช้ช้อนฟักเอาเนื้อออก
เอาช้อนควักเอ้ยจริงๆแม่เคยเอาช้อนควักส้มมาเวลาแม่ปอกส้มแม่ปอกไงอ่ะ
ก็ปอกเลยไม่ได้ฟักหรอก
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเราทำอย่างนี้เราก็ฟักออกเพราะว่ามันไอ้นี่ไงมันต้องฟักเอาแต่เนื้อออก
อืม
เอาแต่เปลือก
แม่สอนวิธีควักได้ปะควักยังไง
ก็ผ่าครึ่งแล้วก็เราก็ฟักเอาแต่เนื้อมันอ่ะให้มันชิดชิดขอบไอ้เปลือกอ่ะแล้วก็ตักเอาเนื้ออ่อนออกมาพอฟักเหลือแต่เปลือกเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆเป็นเส้นๆน่ะ
มัน ส้มอ๋อ หั่นเป็นเส้นๆแบบยังไงแบบมะละกอเหรอหรือว่าไงแบบเห็น
เออคล้ายๆงั้นเนี่ยเราก็เอาไปตั้งไฟเคี่ยวเอาเนื้อเคี่ยวไปด้วยแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะเพราะว่าไอ้พวกมันมันมันต้องให้มันเหนียวมันเราต้องใช้ความเข้มข้นเนี่ยถ้าใส่น้ำไม่เยอะ
อืม
เดี๋ยวเวลาเราใส่น้ำตาลไปอีกอ่ะมันจะเยอะมันจะเยอะเกินมันจะใสมันจะเคี่ยวนานเออใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำผึ้งเคี่ยวเคี่ยวไปให้มันเหนียวอ่ะเวลาให้ให้ให้มันหนืดเนี่ยเราเคี่ยวแล้วเราเวลาเอาตักช้อนขึ้นมาดูให้มันหนืดหนืดถ้ามันไม่เหนียวอ่ะมันจะตักแล้วเราเทอ่ะมันจะเหมือนมันน้ำมันเหนียวจะใสๆมันจะเทง่ายนะถ้าตักมาแล้วมันเทยากๆมันเหนียวเหนียวอ่ะอันนั้นโอเคก็แค่นี้แหละแล้วก็พอให้เย็นแล้วเราก็เอาไปไปใส่ผสมอาหารกินกินขนมปังกินอย่างเงี้ยใส่โซดาเหรอ
อืม เออคิดว่าจะเอามาใส่ สิงห์เลมอนโซดาอันนี้มันออกใหม่เป็นรสส้มยูสุ
น่าจะอร่อยดีอยู่นะ
อร่อยอร่อยอร่อยมันเป็นมันเป็นยูสุเลมอนโซดานะเดี๋ยวเอามาชงกินกับแยมส้มที่เราทำ
อืมอืม
อืมแม่จำสิงสิงใช้แล้วได้ปะ
อ่าได้
ที่โทรมาถามแม่ถามยายอ่ะที่ถามถามเรื่องความซ่าของยายอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เออแล้วแล้วความซ่าของแม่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 มีความซ่าไหม
ไม่ไม่ทราบ
ฮะหรือแค่ต้องไปถามยายอีกแล้วยายถึงจะบอกว่าแม่ซ่ายังไง
ไม่ ไม่อะยายก็คงไม่บอกว่าซ่าไงเพราะว่ามันไม่ได้ซ่า
เหรออ้าวหรือว่าแม่รสชาติแม่ดูว่ารสชาติตัวเองเป็นคนเปรี้ยวหรือคนหวานยังไง
เป็นคนอ่อนหวานอ่อนหวานคือไม่หวานเลย
เป็นหวานนิ่งๆอ่ะเค็มเค็มเค็มจืด
เออ เหมือนน้ำเปล่าอ่ะเปรียบก็เหมือนน้ำเปล่าอะ
ๆน้ำเปล่าเหรอขนาดนั้นเนี่ย
อืม
แล้วช่วงไหนที่แบบแบบรสชาติมันแบบว่าเข้มที่สุดมีรสชาติที่สุด
มีแต่รสชาติขมรสชาติหวานไม่มี
โอ้โหทำไมชีวิตเรา
เออ
<laughs> ขมขมอะไรนะ ไอสิงห์ยูสุยูสุเนี่ยมันออกแพ็คใหม่แบบซื้อห้าแถมหนึ่งอะไรเงี้ยเออก็คือเหมือนแบบเป็นแพ็คแบบหกกระป๋องก็เก็บไว้แบบเก็บไว้ข้ามปีเก็บไว้กินแบบนานๆเอาไว้ตุนได้อะไรเงี้ยนี่ก็ซื้อตุนเผื่อแม่กับยายไงไม่ต้องไปหาซื้อเองละ
แล้วว่ามันมันต้องมาผสมกินได้ป่ะ
คือเขาผสมมาหมดแล้วผสมก็อย่างอื่นเพิ่มก็ได้เอามาผสมกาแฟผสมน้ำผึ้งอะไรเงี้ยก็เป็นเครื่องดื่มสดชื่นนะแม่
อืม
แต่จริงๆเปิดกินได้เลยอันนี้ไม่ต้องไปผสมอะไร
เขาจะ ให้มันจะได้กินง่ายกว่าอันนี้ใช่ไหมมันเป็นน้ำผลไม้เหมือนน้ำผลไม้ใช่ไหม
ใช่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 จริงๆมันก็คือน้ำอัดลมแหละแต่มันดีกว่าน้ำอัดลมทั่วไปตรงที่ไม่มีน้ำตาล แล้วก็มีวิตามินซีสูงไม่มีแคลอรี่แม่กับยายก็กินได้ ไม่อ้วนด้วย <laughs>